ผมอยู่คนเดียวนะผมตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมอยู่คนเดียวนะแต่ว่าผม เปิดห้องออนไลน์นะครับผม เดี๋ยวเราจะพามาเล่นน้ำครับคุณผู้ชมครับวิดีโอนี้ไปดูได้เลยครับผม โอ้ยเดี๋ยวผมขึ้นมาเขี่ยดินก่อนมั้งเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาเล่นน้ำก่อนเล่นน้ำก่อน รถดำผมอยู่ไหนอะรถดำอะรถดำมาหน่อยดีปะโถรถดำอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อรถดำมารถดำมาเฮ้ยรถดำใหม่รถดำใหม่โอ้ยขออนุญาตเราเล่นรถดำใหม่นะรถดำใหม่ยังไม่เคยเอามาเล่นเลยนะขออนุญาตนะ ขออนุญาตเล่นรถดำใหม่นะคุณผู้ชมนะ อันไหนวะ <coughs> นี่ เฮ้ยซื้อเลยดีกว่ามั้งนี่เรามีเงินก็ซื้อไปเลย เดี๋ยวผมจะนี้ด้วยผมจะเปลี่ยนสีหัวด้วย ผมจะเปลี่ยนสีหัวด้วย เอา มันเอาเข้าบ้านยังไงอ่ะ อ๋อมันไม่ได้กดตรงนี้มันต้องเข้ามาตรงนี้ ต้องกดมาตรงนี้แล้วก็เอาเลื่อนเข้าบ้านนะผมจะเปลี่ยนสีหัวนะครับ ผมจะเปลี่ยนสีหัวแล้วก็ปึ๊บเข้าไปชึบเปลี่ยนสี หัวได้เลยอะนะ กดตัวอะไรอ่ะ เปลี่ยนสีหัวได้เลยอะนะเอาสีไหนดีอ่ะคุณผู้ชม สีเขียวไหมสีนี้ก็สวยนะ หัวเขียวมันก็สวยเหมือนกันนะหัวเขียวนะอุ้ยหัวเหลืองสวยว่ะ หัวส้มนี่ไอ้หนุ่มหัวส้ม เอาไหมเอาไอ้หนุ่มหัวส้มมะ เอาเลย ไอ้หนุ่มผมยาวนะครับผม ไอ้หนุ่มผมยาว มันต้องเอาออกจากบ้านก่อนดีกว่าบัดโถเอ้ยเราไม่เอาออกเรา เอาออกจากบ้านก่อน ไปขับเลย นี่ครับผมนี่เลยครับเรามีรถเป็นของตัวเองครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าไม่ทำงานนะไม่หาเงินนะ นะครับผม อันนี้ที่เห็นมีเงินนี่คือผมเล่นมาหลายปีนะ เล่นมานานนะผม มันไกลจังวะลูกพี่ แล้วมึง mark ไปไหนแล้วลูกพี่พี่ mark ไปไหนอ่ะ warp ไปตรงนี้เลยแล้วกันนะผมยังไม่ได้ไปไหนเลย warp ไป warp มาอยู่นะโหลดแล้วก็โหลดอีกโหลดแล้วก็โหลดอีกอยู่นะ โอ้โหไปครับไป พี่ mark ไปไหนล่ะพี่ mark มานี่ดิ mark มานี่ดิลูก โอ้สภาพ ไป กลับไปเองก็ได้เลี้ยวซ้ายนะครับผม เลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำเดี๋ยววันนี้พาเล่นน้ำวันนี้พาเล่นน้ำนะครับผมแม่ เล่นน้ำกันเลยครับผมเล่นน้ำกันเลย เล่นน้ำเลยครับผมเล่นน้ำเลยลงทางนี้ก็ได้นะครับผม โอ้ย บัตโถเอ้ย12 ล้อผมหัวสีส้มนะผม <laughs> หัวสีส้มเลยนะ หัวสีส้มๆเลย หัวสีส้มๆเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ เย้ย โอ้โหว้าว บนอย่าเพิ่งดำอย่าเพิ่งดำอย่าเพิ่งดำ ต่อยลงเลยต่อยลงเลยนั่นแหละครับผม <laughs> เฮ้ยมันสีเดียวกันกับไอ้นี่เลยนี่มาสีเดียวกันกับซานนี่เลยนี่นา เฮ้ยหายโอ้ หายเลยปะทู เดี๋ยวตักก่อนตักดินเสร็จน้ำมาครับผมหายเลยอ่ะ เดี๋ยวตั้งค่าจอยแป๊บนึง ตั้งค่าจอยแป๊บนึงนะครับผม จอยไม่เข้ามือ จอยไม่เข้ามือครับผม ซ้าย ขวา โอเคคนดูอาจจะมองไม่เห็นหรอ นี่ ตามจริงเราตักขึ้นเลยก็ได้นะเนี่ย ตึ้งเลย แม่เห็นหูฟังอีกอ่ะเดี๋ยวคาดไว้ก่อน ดูกันขับแบบสมจริงนะครับผม เรามองไม่เห็นเลยนี่ว่า นี่ครับตักไปเลยครับผม เราเห็นปะเนี่ยไม่ได้ยินปะเนี่ย เอาให้หมดเอาให้หมดเอาดินให้หมดเลย ตูมนี่ โอ้โหอย่างลึกอะคุณผู้ชม ทำไมมันไม่ได้ดินเลยวะโอ้โหแล้วมึงจะหักบุ้งกี่ทำไมแล้วพี่จะหักบุ้งกี่ทำไมเนี่ย อ๋อได้ดินแล้วได้ดินแล้วคุณผู้ชม โอ้โห เล่นน้ำครับผม เล่นน้ำเล่นน้ำ เล่นน้ำครับผม นี่ อุ้มอุ้มดูน้ำเลยอุ้มโอ้ อีไอ้นี่ เล่นน้ำครับผม อืดอืดโอเค โอ้โหเล่นน้ำโหดจัดอะ มาแล้วครับผม โอเค เล่นน้ำครับสานี่เล่นน้ำครับผม ดูคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โหหายเลยอ่ะ โอ้คือขุดหายเลยอ่ะ โอ้โห ลึกจัดอ่ะคุณผู้ชมดูดิผมใส่แบบสุดบูมเลย โอ้ ใส่กันแบบ บูมหายเลยอ่ะโอ้โห แม่งยังลึกอ่ะ โอ้ถ้าไอต้องขออภัยนะผม ลึกจริงครับลึกจริง ลึกจริงไม่ติงนังอ่ะงานเนี้ยโอ้โห โอ้โห มีน้องเข้ามาแล้วนะผม โอเค เข้ามาเข้ามา อันนี้เป็นน้องที่ทักมานะผม ผมบอกให้เขาสร้าง Discord เขาไม่สร้างเอาสงสัยไม่คุยก็ไม่เป็นไรนะผม เอาใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับ ปึ๊บจัดไปเลยครับผม จัดไปเลย บูมจัดไปจัดไป จัดไปเป็นโกโก้คันนะครับผม เดี๋ยวให้น้องมาขับรถดำให้นะครับ ดีดีดีโหสุดบูมจัดอ่ะ โอ้โห เอามาอีกคนนึงแล้วครับผม มาอีกคนนึงแล้ว ไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ ไหนอ่ะ เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเล่นเลยเข้ามาเล่นเลยใครอยากเข้ามานะเข้ามาเล่นเลย เดี๋ยวนะใน GPS ใน map มัน ใน GPS ใน map มันขึ้นอยู่นี่นะอ๋อแล้วทำไมผมมองไม่เห็นคนเลยอ่ะ เนี่ยมันเห็นมันมีคนนะแต่ว่าในทำไมไม่เห็นคนเลยอ่ะ ใน GPS บอกว่าอยู่ตรงนี้นะแต่ผมไม่เห็นคนเลยอ่ะ อ๋อแล้วเขาอยู่บนรถเหรอ เออโอ้ยเดี๋ยวต้องหักบุกี้ออกก่อน ปึ๊บโอ้โหโอ้โห โอ้มาเลยมาเลยมาเลย จัดไปเลยจัดไปเลย ขุดไปเลยขุดไปเลย ไหนคนอยู่ไหนอ่ะ คนอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ อันนี้สระผมนะอันนี้คือสระผมนะคุณผู้ชมอันนี้คือสระนะครับผมแล้วเขาไปอยู่ไหนกันอะ น้องๆไปอยู่ไหนอะ เข้ามา2คนนะครับผม โอ้โหผู้หญิงแม่งน่ารักจังวะ <laughs> ทำไมผู้หญิงเอาออกไปคนนึงแล้วอ๋ออันนี้ก็คืออ๋ออยู่บ้านมันอยู่บ้าน คือผมเข้ามากะว่าจะแบบ ยังไม่ได้ทำภารกิจไง โอ้โห กะมาไอ้นี่เฉยๆไง กะมาขุดเฉยๆไงนะครับผม มาครับผม จวดเลยจวดเลย เดี๋ยวผมพิมพ์บอกน้องเขาก่อน ให้มาขับรถดำ นี่น้องเขาทักมาเนี่ย เดี๋ยวบอกให้มาขับรถดำนะครับผม นี่ ผมบอกให้มาขับรถดำนะครับนี่ อ่ะ ว่ากันไปครับ ดีดีดีโอ้โหโอ้โห โอ้โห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  ว้าว ยาวไปเลยครับผมยาวมาเลย จวดครับผมอ๋อนู่นมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมีคนเข้ามาอีกว่ะ อ๋อไม่รู้ใครนะคุณผู้ชม แต่ว่าน้องคนนั้นก็ ทักแชทผมมานะครับ ดีดีดีแต่อย่าไปพังสระผมนะ พังสระผมไม่ได้นะสระผมขุดไว้นะครับ จับไปเลยขึ้นไปเลยน้องชาย ขึ้นไปเลยมึงเดินทำไมมึงไม่เดินวิ่งวะนะน้องชายเอ้ย <laughs> แล้วน้องไม่วิ่งอ่ะ โอ้ ดีดีดี เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราอย่าไปไอ้นี่ห้ามพูดคำหยาบห้ามพูดคำหยาบ นี่ ไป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  ไปไหนอ่ะเอาหายแล้วหายไปไหนอ่ะ เอาดีดไปนู่นแล้วเอาน้องเขาหลุดหรือเปล่าเนี่ย น้องเขาหลุดหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ อย่าล่วงนะอย่าล่วงนะ ดูบูมคุณผู้ชมดูบูมโอ้โห โอ้โห ลึกลงเรื่อยๆอ่ะบูมอ่ะ โอ้โห เอาดินไปเทข้างบนน้องชายเอาดินไปเทข้างบน แล้วทำไมมันเดินอย่างนั้นตัวละครอ่ะ ทำไมเขาเดินอย่างนั้นอ่ะ ไปดิเอาไปเทดิ เอาทำไมเดินอย่างนั้นอ่ะน้องชายเอ้ย เน็ตเป็นไรเนี่ย เอามาแล้วไปเอาขึ้นไปเลย <laughs> มาจากไหนนะ อันนี้คนเขาจอยมานะครับ เอา แล้วพี่มาขึ้นของเมื่อกี้ผมทำไมเนี่ย พี่มาขึ้นเมื่อกี้ผมทำไมเนี่ยลูกพี่เอา อ๋อไม่มี DLC รถดำขึ้นไม่ได้เหรอ ดูอ่ะน้องก็ไปเอารถดำที่มันรถดำเปล่าๆมาดี เอามึง reset ไปดูแล้ว ไปเอารถดำมาไปเอารถดำมา ดูนี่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  ดูนี่ดูนี่ชื่อตูม ชื่อตูมโอ้ยดูดิ นี่ ดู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 น้องใจ ดูดูนี่ดูนี่ดูนี่ ปึ๊บนี่ โอ้โห ดูดิดูดิเอ้ยเอา โอ้ยหาย <laughs> เว้ยว่ายน้ำเป็นปะน่ะว่ายน้ำเป็นปะน่ะ โอ้ยลงไปอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ จัดไปครับผม โอ้น้องก็ไปเอารถที่มันน้องเขาบอกว่าไม่มี DLC รถดำนะครับเอ้าไม่มี DLC มันขับไม่ได้หรอ ไปเอารถที่ฟรีเอารถฟรีมาดิ น้องก็เอามานี่มานี่มานี่มันขึ้นมาเลย น้องไปเอา DLC น้องไปเอารถฟรีมาดิไปเอารถฟรีมาดิ เดี๋ยวผมบอกน้องเขาก่อน นะน้องเขาบอกน้องหมวกเขียว ไปเอารถฟรีมา รถฟรีมานะ จัดไปเลย <coughs> โคตรลึกอ่ะคุณผู้ชม อย่างลึกอ่ะ เดี๋ยววิดีโอหน้าเราจะพาไปทำงานแล้วกันนะครับผมจะพาไปทำงานนะครับ ผมจะพาไปสร้าง สนามฟุตบอลนะครับผม เดี๋ยวรถขึ้นก่อน โอ้โห ไอ้นี่ อีกงานหนึ่งได้เป็นงานสนามฟุตบอลหรือเปล่า จัดไป จะขับเหรอรถขุดอ่ะ <coughs> ชึบ ขับได้ปะน่ะขึ้นได้ปะ ขึ้นขับไม่ได้เหรอเล่นไม่ได้เหรอ เล่นไม่ได้เหรอ นี่นั่นน่ะมาเลยมาเลยน่ะ เดี๋ยวก่อนนะเอ้ยทำไมน้องเขาขับไม่ได้อ่ะคุณผู้ชม ทำไมน้องเขาขับไม่ได้อ่ะ ผมงงมากเลย เอ้าเราไปขับซานี่คันไหนอีกเนี่ยอ๋อผมไปขับ305นี่ว่า โอ้ย เดี๋ยวไปขับซานี่500ซานี่500นี่ไง ซานี่500นะผม 500H นะผม เอา โหแล้วอะไรอีกเนี่ยน้องชาย โอ้โหอะไรกันเนี่ย โอ้ย เอา เดี๋ยวผมไปขุดข้างบนดีกว่านะครับ เดี๋ยวคุณไปทำภารกิจดีกว่าน้องชายเฮ้ยทำดีเปล่าวะ ไม่ทำดีกว่า เอ้ยอย่าถอยโอ้มัน reset ดิถอยไปขนาดนั้นน่ะ มันจะ reset มันจะ reset จะ reset อย่าถอยไปไกลดิแหมไอ้ดูไอ้นั่นมันรีข้างบนเลย โอ้ ปึ๊บ ผมบอกให้น้องไปเอารถฟรีมานะครับน้องเขาบอกว่า ไม่มี DLC รถดำ ถ้ามันไม่มี DLC มันขับไม่ได้หรอหรือว่ายังไงอ่ะ ผมงงมากเลย ใจเย็นใจเย็น คันนั้นเราใจเย็นคันนั้นเราใจเย็น ใจเย็นก่อน อ๋อถ้าเราไม่มี DLC เราก็ขับไม่ได้หรอโอ้นี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยเพราะว่าปกติผมขับได้ทุกคันไง อ๋ โอ้โหเข้าสองเลยเหรอเข้าสองเลยเหรอ โอ้โหเข้าสองเลยเหรอคุณผู้ชมตี โอ้โห โอ้โหเข้าสองเลยครับผม น้องก็ขยับรถให้เขาไอ้หลบให้เขาไอ้เข้าในดีอันนี้ผมไม่มี Discord นะผมบอกให้น้องเขาสร้าง Discord แล้วส่งมาเพราะว่าผมไม่มีเวลาทำเลยครับ Discord ผมรหัสแม่งเข้าไม่ได้ผมก็เลย ยังไม่ได้อันนี้เลยยังไม่ได้ทำเลย เฮ้ยมาได้เฉยว่ะ ตูดพี่จะติดนะน้องชาย อันนี้คันสีดำนี่ผมไม่รู้ว่าใครนะครับน่าจะคนอื่นจอยมานะครับ โอ้ โอ้ มันสวิงไม่ได้ลูกพี่มันสวิงไม่ได้ มันสวิงไม่ได้ เออขยับไปอีก ไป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 แค่นั้นพอเดี๋ยวใส่เยอะขึ้นไม่ได้ ลุกตีโอ้โหดูสุดบูมจัดอ่ะโอ้โหลึกจัดอ่ะคุณผู้ชม เอาอีกเหรอเอาไม่ออกก็เอาอีกเอา ไม่ออกก็เทให้อีกอ่ะ ไม่ออกก็เทให้อีกครับผม ชื่อดีผมใจดีครับผมใจดี ปึ๊บนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวดูต่อวิดีโอหน้านะครับ ดูต่อวิดีโอหน้าเดี๋ยววิดีโอหน้า เราจะไปลอกดีไหม หรือวิดีโอหน้าจะไปทำงานอะไรดี โอ้โหโอ้โห เอางี้เอาอยู่ตรงนี้สัก2วิดีโอแล้วกันนะ ไปเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับเดี๋ยวดูต่อนะครับผมสวัสดีครับ ไป